สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวประค่ำ CTV จันทบุรีนะครับ ประจำค่ำคืนนี้ 14 กันยายน 2558 ครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีประกาศแต่งตั้งพระฐานานุกรม แต่งตั้งเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส และพระกรรมวาจาจารย์ในโอกาสเดียวกันค่ะ ที่วัดบูรพาพิทยาราม ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี พระราชจันทโมลี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีมอบตราตั้งฐานานุกรม ที่พระปลัด พระสมุหะ พระใบดีกา และพระวินัยธรจำนวน 4 รูป ได้มีนายกิจจานวลสุวรรณ ผู้อำนวยการพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรี นำคณะสงฆ์ที่ได้รับประกาศแต่งตั้งทั้งฐานานุกรม เจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาสร่วมพิธีสืบเนื่องจากการที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ มีพระบรมราชโองการประกาศณวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 โปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ให้พระพิสารธีรคุณ เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชจันทโมลี สุธีวรกิจจานุกิจ มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี สถิตณวัดบุรพาพิทยาราม มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป ประกอบด้วยพระครูประหลัด พระครูสมุ พระครูบดีกา และพระครูวินัยธร พร้อมประกาศให้เว้นการที่ควรเว้น ประพฤติการที่ควรประพฤติ ให้ไว้ณวันที่ 14 กันยายน 2558 และนอกจากการมอบตราตั้งพระฐานานุกรมจำนวน 4 รูปแล้ว เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีได้มอบตราตั้งวัดจำนวน 5 วัดประกอบด้วย วัดพญากัมพุทธ อำเภอโป่งน้ำร้อน วัดเชิดชูธรรมาราม อำเภอสอยดาว วัดหลีดทายิการาม อำเภอนายอาม วัดคลองตาอิน และวัดชัยพฤกษ์วนาราม อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี มอบตราตั้งเจ้าคณะตำบลในเขตจังหวัดจันทบุรีจำนวน 9 รูป แต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดที่แต่งใหม่จำนวน 19 รูป แต่งตั้งผู้ช่วยอาวาสจำนวน 9 รูป และแต่งตั้งพระกรรมวาจานุสาวนาจารย์จำนวน 9 รูปค่ะ